สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมล้าน 74 channel นะครับผม ต่อไปนี้ FC ทุกท่านอาจจะเห็นแนวทางการทำอาหาร และแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ สลับปรับเปลี่ยนกันแล้วแต่ความสะดวกนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ เมนูเก่าไข่ ชื่อเมนูว่า ไข่ขยี้พริกน้ำปลาใบยี่หร่านะครับผม เรามาดูส่วนประกอบของอาหารนี้มีอะไรบ้าง ไข่นะครับ ผมใช้ไข่เป็ดนะครับ ที่ใช้ไข่เป็ดเพราะว่ามันแดง แล้วก็ใบยี่หร่านะครับผม แล้วก็มีส่วนผสมของพริกน้ำปลาก็มี กระเทียมซอย หอมซอยพริกขี้หนูซอย และน้ำมะนาวนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ทำพริกน้ำปลาก่อนเลยครับ พริกน้ำปลาก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนบ้านๆแล้วนะครับ ให้ท่านใส่น้ำปลาลงไปเลยครับผม จืด นี่นะ เฮ้ย ที่ขาดไม่ได้นะครับชูรสนะครับผม ใครจะใส่ก็ไม่ได้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแต่แนะนำให้ใส่นะครับเพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับผม แล้วก็ <coughs> ตัดด้วยน้ำตาลนิดหนึ่ง แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันครับผม นะ ท่านชิมดูนะครับ รสชาติเอาตามที่เราต้องการเลย ต่อไปเรามาตอกไข่นะครับผม ไข่ผมใช้ไข่เป็ดนะครับ นี่นะครับ ไข่เป็ดนี่มันจะแดงนะ จะแดงดี นะ โอเคเราไป cooking กันเลย ตั้งไฟใส่กระทะใส่น้ำมันไปครับผม การจะทอดไข่ไม่ให้ติดกระทะนี่ต้องให้กระทะร้อนค่อยใส่น้ำมันนะครับผม ใส่นี้ลงไป ไฟปานกลางนะครับ ก็เคี่ยไข่อย่างนี้นะครับ พอไข่ขนาดนี้นะครับใครจะเอาให้มันแห้งกว่านี้ก็ได้ ก็ใส่พริกน้ำปลาลงไปเลยครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม ขั้นตอนนี้นะ ใครจะเอาให้แห้งกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบ ถ้าใครเอาแบบเยิ้มๆก็ประมาณนี้ ใบยี่หร่าครับใส่ลงไป โอ้หอมมากเลยครับ น่ากินมากๆ นี่นะครับได้แล้วครับผม เดี๋ยวมาใส่จานดูสิครับ ที่ใช้ไข่เป็ดทะเลให้มันแดง ให้มันแดงแล้วมัน นี่นะครับทุกท่าน นี่คือเมนูไข่ขยี้.พริกน้ำปลา ใบยี่หร่านะครับ รสชาติหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ